I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ปันปันหมูสดมาแล้วคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ับหมูครับหมูหมูสดสดใหม่ๆทุกวันครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านอยากจะได้เนื้อแดง3ชั้นซี่โครงหมูกระดูกอ่อนกระดูกเนื้อหนังอื่นๆอีกมากมายเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ปันปันหมูสดมาแล้วครับจำหน่ายขายหมูสดสดมาแล้วครับหมูสดสดใหม่ๆทุกวันครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
คุณพ่อบ้านแม่บ้านอยากจะได้หมูเนื้อแดงหมูสามชั้นซี่โครงหมูหมูสับกระดูกอ่อนตับไตเครื่องในกระดูกเนื้อหนังอื่นๆอีกมากมายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ปันปันหมูสด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
จำหน่ายขายหมูสดสดมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง